ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ และน้องๆ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ พามาชม นะครับ เช็คไข่หนอนนะครับไข่ด้วงหนอนกว่างชนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เช็คไข่นะครับ ว่า มีหลายคนนะครับ บอกว่าไข่บ้างเป็นเชื้อราบ้างนะครับ บอกเลยว่าอาหารไม่พร้อมแน่นอนครับ แล้วบางคน ไข่ไปแล้วนะครับ ไม่มีไข่นะครับ นี่แหละครับ ถึงต้องมาเช็คนะครับ บางคนลงไปตั้งนานแล้วนะครับ เป็น2 เดือน มาเช็คดู นะครับไม่มีไข่เลยสักใบก็มีนะครับ ก็ มันเป็นหมันนะครับ นี่ไข่นะครับผม ไข่กวาง ตัวนี้นะครับนี่ ลงวันที่28เดือน8 66นะครับ วันที่28เดือน9นะครับ66นี่ก็1 เดือนพอดีนะครับ พ่อ พันธุ์นะครับเป็นวงทองบวก R10 นะครับ บวกแม่ KD 204นะครับ ถ้าคนที่ เล่นกวางนะครับจะรู้ว่า2สายนี้เป็นของใครนะครับ ผมขอไม่บอก ต้นสายกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ แค่นี้พี่ๆน้องๆก็รู้แล้วนะครับ ที่เล่นกวางและศึกษากวางนะครับ โอเค นี่นะครับ อดีตผมเช็คไว้พอสมควรแล้วนะครับ นี่นะครับพอเป็นตัวแล้วนะครับ ตัวบ้างเป็นไข่บ้างนะครับผม นี่ น้องๆหลายๆคนนะครับแล้วก็พี่ๆ นะครับบอกว่า อยากได้กวางบ้างนะครับ กวางที่ผมเพาะนะครับผมจะพาชมนะครับ มันหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เหลือไม่กี่ตัวนะครับ นี่พวกนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับแม่พันธุ์ นะครับ หมดจริงๆครับ ปีนี้หมดเกลี้ยง สายแบ่งปันครับผม นี่ผมลงไว้ ตัวนี้2ถังนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็ข้างนอก เป็น6ถังนะครับ ตัวนี้ แม่พันธุ์นะครับ ที่ผมจะเอาลง นะครับเร็วๆนี้ครับ ผมน่าจะลงได้อีกประมาณ 3-4 ถังนะครับ เพราะว่าอาหารปีนี้ ผม หมักไว้เยอะอยู่นะครับแต่มันไม่พร้อมนะครับ อาหารพร้อมที่พร้อมก็เหลือไม่ถึงกระสอบนะครับประมาณกระสอบกว่านะครับ นี่ ทำไมผมถึงต้องเช็คไข่นะครับ เพราะถ้าเราทำไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถเช็คได้นะครับ พอเช็คแล้วเรามั่นใจนะครับว่าถังไหน มีไข่นะครับถังไหนไม่มีไข่นะครับ เราจะได้รู้นะครับ เนิ่นๆนะครับบางที เราไว้2 เดือน 3 เดือนนะครับ มันก็เสียเวลาเรานะครับ เช็คว่าถังไหนมีไข่ไม่มีไข่นะครับ ถ้ามีไข่เราก็สบายใจนะครับปีนี้สายที่ผมเพาะก็มีสายดังๆนะครับ หลายสาย แล้วก็สายเพาะผมด้วยนะครับ อีก หลายตัวนะครับ พ่อพันธุ์ของผมด้วยของ พี่ๆเขาด้วยนะครับ ที่ F มานะครับ ปีนี้ก็ตอนแรกว่าจะทำเยอะนะครับ แต่ น่าจะไม่ เยอะแล้วนะครับประมาณ10 กว่าถังนะครับ บางคนนี่เป็นร้อยนะครับเป็น 40-50 นะครับ ก็คนที่ว่าเพาะใหม่นะครับ เพาะประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ ลูกออกมาไม่ใช่น้อยๆนะครับ ลองเพาะดูครับ ว่า อันที่ว่าเราว่าน้อยนะครับ มันเยอะ ไอ้ที่ เยอะนี่เขาเยอะมากนะครับ ต้องมีต้นทุนนะครับหลายๆอย่าง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแค่ มาให้พี่ๆน้องๆนะครับมาดูว่า ไข่ นะครับหรือหนอนนะครับ ออกมาหรือยังนะครับอันนี้เพิ่งมาดูนะครับตั้งแต่วันที่ลงไข่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ชอบถ้าชอบนะครับ ให้พี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ปีนี้ผมก็เพาะนะครับแต่เพาะมาเยอะนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ